สวัสดีครับเย็นนี้มาคุยเกี่ยวกับเรื่องหุ้นต่อนะครับ เป็นหุ้นปันผลสูงและธุรกิจมีกำไรใน 9 เดือนแรกของปี 2563 น่าทยอยเก็บเพื่อรับฤดูการปันผล ซึ่งในช่วงนั้นอาจมีการปรับตัวของราคาหุ้นขึ้น กลุ่มแรกคุยไปแล้วมาต่อในกลุ่มถัดไป กลุ่มที่ 2 เลยนะครับ กลุ่มที่ 2 กลุ่มพัฒนาอสังหาริมทรัพย์หุ้นตัวที่ 1 บริษัท AP ไทยแลนด์ จำกัดมหาชน หุ้นตัวที่ 2 บริษัท LALIN พร็อพเพอร์ตี้จำกัด มหาชน หุ้นตัวที่ 3 บริษัทแลนด์แอนด์เฮาส์จำกัดมหาชน หุ้นตัวที่ 4 บริษัท LPN Development จำกัดมหาชน หุ้นตัวที่ 5 บริษัท MBK จำกัดมหาชน หุ้นตัวที่ 6 บริษัท Origin Property จำกัด มหาชน หุ้นตัวที่ 7 บริษัทพฤกษโฮลดิ้งจำกัด มหาชน หุ้นตัวที่ 8 บริษัท Quality House จำกัดมหาชน หุ้นตัวที่ 9 บริษัท Richie Place 2002 จำกัดมหาชน หุ้นตัวที่ 10 บริษัท SC Asset Corporation จำกัดมหาชน หุ้นตัวที่ 11 บริษัท SENA ดีเวลลอปเมนต์จำกัด มหาชน หุ้นตัวที่ 12 บริษัทแสนสิริจำกัดมหาชน หุ้นตัวที่ 13 บริษัทสุภาลัยจำกัดมหาชน ไว้มาคุยใหม่ในกลุ่มที่ 3 นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง ด้วยนะครับ ไว้เจอกัน สวัสดีครับ